ธรรมชาติเป็นไงบ้าง จะเอ๋จะเอ๋อุ้ยคุยกันใหญ่เลย จุบกันอีกแล้ว เป็นไงบ้าง มากินเร็วๆ เลี้ยงนกเลี้ยงกระรอกตอนเช้าๆกันจ้า วิกลับไปซื้อคู่มาอีกคู่หนึ่งคู่ที่เคย
อันนี้นกอะไรอ่ะ
ที่เคยถ่ายวิดีโอเมื่อเช้าเนี่ยไอ้คู่ขาว วันนี้เรามาลงรักปิดทอง พานเบอร์เล็กสุดเบอร์สี่นะคะ ก็กำลัง ลงสีรักลงไปก่อน กำลังทารัก ได้แล้ว ปิดลงรักปิดทอง เลยค่ะ ก็เลยจะเป็นรอยเนาะ
ติดเป็นสวยมากเลยเนี่ย
อ๋อจริงเหรอคะ
จริง ฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะเลย
เขิน เดี๋ยวปัดเศษทองก่อน
อันนี้ลูกค้าออเดอร์มา
สวยมากเลยค่ะ ออกแบบ
ชอบไปเรื่อยอะ ต้อง พาน
อีกด้านไม่แห้งหรือเปล่า ระวัง
อ๋อได้จ้ะ ก็ระวังไม่ให้โดนอยู่แล้วแหละระวัง กดติดทีละเม็ดกว่าจะ
อันนี้เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เหลือเราลงทีละส่วน เหลือครึ่งล่าง เดี๋ยวก็จะลงต่อนะคะ ข้างในเราก็ลงแล้วนะคะ
ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพานนะคะกำลังออกแบบติดเพชร ทีละเม็ดค่ะเบอร์สิบสอง ออกแบบต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ นะคะ ลายเป็นไง อ่อนช้อยไหม
สวยมากเลยค่ะ
เพราะว่าลายพาลายนี้จะเหลี่ยมๆแต่ว่าออกแบบให้มันอ่อนช้อยได้นะคะ มีฝีมือซะยาก
อืม อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลงครึ่งล่างนะคะ ด้านตรงนี้นะคะ ข้างใน ลงรักต่อค่ะ โอเค การลงรักเนี่ยก็ต้องแบ่งทำทีละส่วนนะคะ ถ้าเกิด ทำเยอะเนี่ยมันจะไม่ทัน ก็คือต้องค่อยๆลงแบบ ใจเย็นๆทีละ ทีละส่วนไปนะคะ แล้วก็จะต้องค่อนข้างที่จะ ลงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องเกลี่ย สีรักให้อ่า สม่ำเสมอกันด้วยนะคะ มันถึงจะ เท่ากันนะคะ อืมก็เลยจะต้องใช้
แสดงว่าชิ้นนี้ก็ลงเป็นวันเลยสิงานติดเนี่ย พานค่อนข้างใหญ่
โอ้ไม่อันนั้นน่ะสามวันเลยอ่ะ กว่าจะเสร็จอ่ะ ต้องลงทีละส่วนแล้วรอให้แห้ง
ถึงว่า กว่าจะได้มากี่ผิดก็ใช้เวลาเหมือนกันนะการลงรักปิดทองอ่ะ
ใช่ อันนั้นก็ เบอร์ใหญ่ก็จะใช้เวลานานกว่า เพราะว่าลงเยอะไม่ได้
อันนี้ขนาดเบอร์เล็กยังอันนี้ข้างเดียวยังเกือบวันแล้วเลย
ใช่สิ มันค่อนข้างใช้เวลานะคะ
ค่ะ เมื่อเมื่อวานนี้ก็ไล่กลีบบัวข้างล่างเลยค่ะ ไล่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 ติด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 
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงจนรอบเลยนะคะ จนเป็นกลีบบัวอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ไล่รอบผ่านค่ะ วันนี้ก็มาออกแบบตรงจากด้านบนลงมา
อืม อืม
ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นค่ะ ว่าจะออกมาลักษณะแบบไหน ก็ติดทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นกลีบหงายขึ้นนะคะ ไล่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ติดทีละเม็ดทีละเม็ดค่ะเนี่ย ก็วันนี้ก็จะติด
อืม
วันนี้ติดได้สามช่อกับอ่าช่อล่างเล็กๆเนี่ยค่ะ
อืม
จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นละ ก็เหลือช่องกลางช่องกลางก็จะออกแบบต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้เอากลีบบนนี้ให้รอบก่อนค่ะ ทีละ step ทีละ
อืม
step ใช้เวลาอยู่นะ
สวยนะ
แต่ละกลีบนี่ใช้เวลานะเนี่ย อย่างน้อยก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีเนี่ยนะคะ แค่เส้นเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่นะคะ ก็ พานนี้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าค่ะ คิดว่านะคร่าวๆนะ เพราะว่าไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่ไงเบอร์สิบสอง น่ารักเนี่ยฝากมาฝาก เขามีเพื่อนมา
ลูก ลูกครับ บูบูไปเที่ยวไหนมานี่หึ เพิ่งจะมาดูเหรอ อาบู
อาโบ
อืม อืม อืมเราจะคิดในใจว่าสุกกรอบมากเลยนะน้อง อันนี้ก็ทิ้งไว้รอรักหมาดประมาณสักยี่สิบนาที ก็จะมาปิดทองขาวต่อไป อืมนกเขามันเหมือน
ตรงนี้ไม่น่ารอดเลยอะ
อันนั้นเปรี้ยวมาก
ตอนนี้ก็ครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาแตะดูอีกทีว่าเออหมาดหมาดหรือยังเนาะ เฮ้ยได้แล้วนะคะ ก็หมาดหมาดแล้วก็มาเลย ก็ ติด ลงทองต่อ ได้แล้วค่ะ หลังจากที่ แตะดูแล้ว เนี่ยมันไม่ติดมือแล้ว เราก็จะลงให้
ก็ได้เพิ่มมาอีก
ตอนนี้ของพี่สวยก็ได้เพิ่มเยอะแล้วใช่ไหม
สอง ไอ้สองช่อค่ะ
อืม
ได้สองช่อ
แปะลงไปเลย แล้วก็เอาพู่กันรีดนิดหนึ่งนะคะ
เย็นนี้กินอะไรคะพี่
เย็นนี้กินอะไรดีคะ
ก็แกงเทโพที่พี่ทำเมื่อตอนเที่ยงไง
ใบพาย ตัวอย่างก่อน ก็ให้เขามาดูงาน ตอนนี้ลงรักของปิดทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยไหมคะ
สวยงามวิจิตรมากเลยค่ะ สุดยอด เนียนมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีรอยแต่งงานเลยอะ
ของพี่สวยก็จะเสร็จแล้วใช่ไหม
เล็บอะ ของพี่สวยก็เข้าดอกที่สามไง
ตอนนี้จะค่ำแล้วเรา หยุดกันก่อนดีกว่าวันนี้
ใช่
แล้วก็ค่อยมาทำวันถัดไปเนาะ
ได้ได้ได้ อ่า
เอาไว้ชมในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิดนึง น้องอามเก็บไปก่อนเลย ใส่ระเบียบนะ